หลอมอลูมิเนียมทำยังไง พามาดูแล้วนะคะ เห็นไหม ก็จะมาเท ร้อนๆเลยนะคะ นี่เจ๊เอพามาดูหน้างานเลยนะ นี่ เขาหลอมกันอย่างนี้ นี่ เตาหลอม